นอกจากภาวะเครียดสูงแล้วนะคะอีกหนึ่งปัญหาซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในขณะนี้หลังน้ำลดก็คือปัญหาของขยะที่มีจำนวนมากนะคะโดยเฉพาะขยะที่เกิดขึ้นกับอบท. 51 แห่งนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ถูกสั่งห้ามไม่ให้นำขยะนั้นไปทิ้งบ่อขยะทุ่งท่าลาดค่ะซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีที่ทิ้งค่ะ ภาพความเสียหายจากโคลนและน้ำป่าที่ซัดเข้าท่วมบ้านกว่า 300 หลังในตำบลกรุงชิงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมานะคะทำให้ทีมเยียวยาจิตใจโรงพยาบาลนพิตำนั้นต้องเร่งสำรวจเพื่อเยียวยาจิตใจกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวนะคะหลังเกิดภาวะเครียดจากการหนีเอาชีวิตรอดและทรัพย์สินเสียหายจากเหตุน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มหลังเกิดฝนตกสะสมต่อเนื่อง 12 ชั่วโมงมากถึง 450 มิลลิเมตรจากปริมาณฝนตกปกติเพียง 35-50 เซนติเมตรเท่านั้นค่ะ หญิงชราอายุกว่า 90 ปีคนนี้บอกว่ารู้สึกกระวนกระวายใจนะคะหลังเพิ่งผ่านพ้นเหตุการณ์น้ำท่วมและอาจต้องใช้ศูนย์อพยพภายในอบต.เป็นที่พักไปอีกระยะหนึ่งเพราะไม่ไว้ใจในสถานการณ์ค่ะและอาจต้องรอให้ลูกหลานนั้นทำความสะอาดบ้านที่เต็มไปด้วยโคลนให้เรียบร้อยก่อนนะคะเช่นเดียวกับอีกหลายครอบครัวที่กลับเข้าไปสำรวจทรัพย์สินในช่วงกลางวันและจะกลับมาพักภายในศูนย์อพยพในช่วงค่ำค่ะ
โดยเฉพาะเส้นทางน้ำสายหลักนะครับสาย คลองกลายนะครับ ตลอดริมน้ำนะครับได้รับความเสียหายเยอะแล้วก็ สายสาขาก็เส้นทางขาดนะฮะ แล้วก็ต้องอพยพคนบางส่วนที่อยู่ริมน้ำนะครับบางคนอาจจะอพยพขึ้นข้างบนบางคนอาจจะอพยพมาอยู่เป็นจุดๆแล้วก็บางคนที่อพยพขึ้นข้างบนพอน้ำลดก็สามารถลงกลับมาพื้นที่ได้
ตำบลกรุงชิงนั้นทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์เครื่องมือสื่อสารที่จะใช้ได้มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะก็คือวิทยุเครื่องแดงค่ะเพราะว่าสัญญาณโทรศัพท์นั้นแทบไม่มีนะคะทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนั้นจะต้องประเมินสถานการณ์ว่าเริ่มวิกฤตหรือไม่ค่ะก่อนจะวิทยุไปยังลูกข่ายที่ผ่านการฝึกอบรมเร่งแจ้งเตือนชาวบ้านให้ไปรวมตัวยังจุดปลอดภัยในแต่ละจุดจุดละประมาณ 7-10 ครอบครัวนะคะโดยใช้เหตุภัยพิบัติปี 2554 มาถอดบทเรียนทำให้น้ำท่วมรอบนี้แม้จะเสียหายหนักแต่ก็ไม่มีผู้เสียชีวิตค่ะ ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเมืองนครศรีธรรมราชบางจุดนั้นยังมีน้ำท่วมขังนะคะอย่างที่ซอยศรีธรรมโศก 6 แห่งนี้นะคะบ้านบางหลังนั้นยังคงต้องเร่งใช้เครื่องสูบน้ำเพื่อสูบน้ำที่เข้าท่วมบ้านออกขณะที่บ้านชั้นเดียวหลายหลังยังคงมีน้ำท่วมภายในบ้านค่ะเจ้าของจึงต้องเร่งมือทำความสะอาดก่อนที่น้ำจะลดลงทั้งหมดนะคะชาวบ้านบอกว่าในปีนี้น้ำท่วมหนักกว่าในช่วงของพายุปาบึกเมื่อปี 2563 นะคะทำให้เกิดความเสียหายค่ะโดยเฉพาะในซอยที่เป็นพื้นที่ลุ่มซึ่งการระบายน้ำล่าช้ากว่าพื้นที่อื่นๆค่ะ
เป็นเรื่องปกติเราก็รู้อยู่แล้ว เรารับมือได้อยู่แล้ว แต่ว่ามันเยอะ มันเยอะแล้วก็มันมาเร็ว ด้วยจากมวลน้ำจากข้างบนมาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่ถ้าพูดไปแปลว่าปีนี้เสียหายมากกว่าปีอื่นจะพูดอย่างนี้ได้ไหม
มาก ใช่ค่ะ ปีนี้ด้วยความที่659 63เนี่ยมันก็มาปลาบึกเลยนี่มากกว่าปลาบึก ด้วยความที่หนึ่งมันอาจจะมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อีกหนึ่งปัญหาที่ตามมาหลังน้ำลดคือปัญหาขยะที่มีจำนวนมากนะคะโดยเกือบทุกซอยในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชมีขยะจากบ้านเรือนที่เสียหายจากน้ำท่วมถูกนำมากองไว้บริเวณต้นซอยนะคะทำให้ทางเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนั้นเตรียมเข้ามาเคลียร์พื้นที่ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะในพื้นที่รอบนอกนครศรีธรรมราชที่ยังคงมีปัญหาไม่มีที่ทิ้งขยะหลังก่อนได้หน้านี้ได้มีการปิดบ่อขยะทุ่งท่าลาดและงดรับขยะจากอบททั้ง51แห่งตามคำแนะนำของศาลปกครองหลังน้ำท่วมขยะจึงเป็นปัญหาใหญ่ค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือขยะจำนวนมากนะคะที่ยังคงกองอยู่ในซอยนะคะที่ยังมีน้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราชนะคะและแม้ว่าในเทศบาลนั้นจะมีที่ทิ้งสามารถนำไปทิ้งในบ่อขยะทุ่งท่าลาดได้นะคะแต่ต้องอย่าลืมนะคะว่าบ่อขยะทุ่งท่าลาดเองก็มีขยะสะสมมากกว่า2ล้านตันรวมถึงขยะที่อยู่ในเขตเทศบาลโดยทั่วไปวันละ200ตันนั้นบวกกับขยะที่มาจากน้ำท่วมขยะจึงยังคงเป็นปัญหาใหญ่หลังน้ำลดค่ะนี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดจากนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณติชิลาค่ะ